สวัสดีค่ะมาถึงคิวนะคะ Love Random นะของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เป็นดวงปักแรกนะของเดือนมีนาคมนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 16 มีนา 2566 นี้นะคะ เป็นการนับนะแบบไทยนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกขอเช็คพลังงานนะคะของชาวธาตุน้ำก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ10 ไม้เท้านะคะ มีเรื่องหนักอกหนักใจภาระหน้าที่การงานนะคะ โอ้ Ace of Wands นะ แต่ก็ยังคง มีความมั่นคงนะในตัวเองนะคะ ต่อให้บางอย่างนะ บางเหตุการณ์มันอาจจะน่าหนักใจนะ หรือว่าคุณแบกรับอะไรเอาไว้เยอะนะคะ งานเหนื่อยนะในช่วงนี้ แต่ว่า9เหรียญก็ยังบอกว่าคุณก็ยังมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณมีนะ และอาจจะได้งานใหม่ก็ได้นะคะ มีโอกาสได้ติดต่อสื่อสาร หรือเชื่อมความสัมพันธ์นะคะ กับบุคคลใหม่ๆ หรือว่าเกิด ข้อเสนอไอเดียนะคะ ใหม่ๆเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ดูไม่ค่อยแบบน่าเหนื่อยใจเท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นความ อัดอั้นตันใจที่คุณแบกรับเอาไว้ซะมากกว่านะคะ 10 ไม้ เอ้ย 9 ไม้เท้าเนาะ เดี๋ยวมาดูดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุน้ำปักแรกมีนาคมนี้นะคะ เป็นยังไง 5 เหรียญเนาะ มีความน้อยอกน้อยใจนะคะ The Emperor นะ 2 ดาบขึ้นมานะคะ ดูแล้วว่าจะ มีเรื่องที่น่าน้อยใจเกิดขึ้นนะคะ มีอิทธิพลมาจากผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อหรือบุคคลที่เป็นสามีก็ได้ หรือ ถ้าเป็นยังไม่ได้เป็นแฟนกันเนาะ ก็เป็นคนที่แบบมีอิทธิพลนะคะ อายุมากกว่าในความสัมพันธ์นี้มาเกี่ยวข้องนะในการตัดสินใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้คอมมิตกันก็ดี หรือเป็นคนที่คอมมิตกัน มีสถานะกันแล้วนะคะ ก็ได้ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย เหมือนคุณอยากจะอยากจะตัดสินใจบางอย่างนะ แต่ว่ามันทำไม่ได้ด้วยที่แบบว่า เป็นเรื่องที่มีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องอะเนาะ ทำให้การตัดสินใจครั้งนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่เราอย่างเดียวนะคะ โอเค งั้นมาดูว่าความรักของคุณนะ ในปักแรก เอ๊ะ อันนี้เป็นดวงความรักปักแรกไปแล้วเนาะ ขอดูพลังงานนะคะ คู่ของคุณแล้วกันเนาะ เป็นยังไงบ้าง เขาเป็นยังไง ความคิด ความรู้สึกนะคะ King of Swords King of Cups นะคะ King Pentacle เนาะ โอเค เขาก็ยังรักยัง take care คุณอยู่นะคะ แต่เขารู้สึกว่า เขาอยากมีอิสระ หรือเขาค่อนข้างเป็นอิสระ นะจากอะไรเดิมๆคือเหมือนกับเขามีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นคือถามว่ารักไหมรักนะคะยังคงมีความมั่นคงให้คุณอยู่นะแต่ว่าขอใช้ชีวิตไปก่อนขอไปใช้ชีวิตของเขาได้แบบไปเดินทางท่องเที่ยวไปแบบ ทำอะไรที่เขาอยากทำนะซึ่งเขาเองก็รู้ดีนะคะรู้จักผิดชอบชั่วดีนะหรือคนคนนี้คุณอาจจะดีลอยู่กับคนที่แบบว่าเขารักอิสระมีความเป็นตัวของตัวเองนะไม่ชอบผูกมัดก็ได้นะคะ การ take care ดูแลทุกอย่างยังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าคุณอาจจะควบคุมเขาได้ยากหน่อยในช่วงนี้นะคะเพราะว่าเป็นไพ่ The Fool คือเขาเป็นคนที่ จะทำเมื่ออยากทำนะคะแล้วก็ไม่ได้ชอบให้ใครมากฎเกณฑ์ชีวิตเขาเพราะว่าเขาคิดว่าเขาเป็นคนที่รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องทำอะไรนะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะระหว่างคุณกับเขาเนาะจะเป็นยังไง Four of Cups นะคะ King of Wands มีโอกาสนะ โอเค ก็คือว่า สถานการณ์นี้เนี่ยนะมันอาจจะดูเบื่อๆหน่อยๆนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะ เป็นไปตามเหตุผลนั่นแหละนะ ก็คือแบบคุยกันแบบมีเหตุผลมีการให้โอกาสกันหรือว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เป็นการได้รับโอกาสนะคะที่จะได้เชื่อมความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะ คือดูแล้วว่า ในช่วงแรกมันอาจจะดูเบื่อๆเนาะไม่ค่อยแบบได้ดังใจเท่าไหร่แต่สุดท้ายแล้วก็ได้กลับมาคุยกันหรือว่าได้มามองสิ่งที่คุณมีว่าจริงๆอ่ะมันก็ดีนะถือว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วกันนะคะเพื่อที่จะได้กระชับความสัมพันธ์ให้มันแบบแน่นแฟ้นมากขึ้นนะในกรณีนี้นะคะ ดูแล้วเนี่ยก็ ไม่ได้มีอะไรที่มันน่าหนักใจไปกว่าความน้อยใจที่คุณจะมีนะโอเคขอดูคำแนะนำจากไพ่ค่ะนะคะ Seven of Wands สี่ดาบนะคะ โอเค Seven of Wands คืออะไรเอ่ย โอเคปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะเราก็ยังต้องใต้สำรับเป็น The Magician นะคะก็เขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้ยังคงเดินหน้าต่อไปได้ในทุกๆรูปแบบนะคงยังเดินไปต่อได้ดีไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรเพียงแต่ว่า เราต้องเข้าใจเขาว่าคู่ของเราเขาเป็นยังไงให้อิสระเขาเชื่อใจเขานะคะเพราะว่าไพ่ก็ยังแนะนำว่าให้โอกาสเถอะบางอย่างบางครั้งสถานการณ์มันอาจจะไม่ได้ถูกแก้ไข ในทันทีหรือบางอย่างมันควรที่จะ ปล่อยไปบ้างนะคะแล้วก็ การที่เรา เราห้ามไม่ได้ที่จะไม่ให้เจอปัญหา เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเข้ามาเราก็ค่อยๆแก้กันไปทีละเปลาะเนาะ ทำไปทีละอย่างเท่าที่เราพอจะทำได้เป็นอย่างๆไป บางครั้งเราก็ต้องปล่อยวางบ้างนะคะ บางครั้งต้องให้โอกาสแล้วก็ให้อภัยด้วยแบบ ใจจริงๆอะนะ คือสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ มันก็ยังอยู่ด้วยกันตรงนี้ ในเมื่อความรักมันยังมี อะไรที่เรารู้สึกว่าเราแบกไว้เยอะแล้ว เราระบายออกบ้างก็ได้นะคะ แล้วก็รับฟังเขาให้มากขึ้นว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคืออะไรนะ อะไรที่เราพอที่จะให้เขาได้บ้างนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสถานการณ์ในปักแรกเนี่ยควรที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ ในเมื่อ มันเกิดเรื่องอะไรก็ตามเกิดขึ้นมาที่ทำให้คุณกับเขาไม่เข้าใจกันเนี่ย ก็หันมาคุยกันว่าเธอต้องการแบบไหน เธอต้องการให้เราทำอะไร จะได้แบบใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ เข้าใจกันมากขึ้นเนาะ อันนี้ของสำหรับชาวธาตุน้ำก็มีประมาณเท่านี้นะคะ